จอดก่อนนะก็จอดก่อนปี้
จอดที่อย่างอ่ะ
ใช่เดี๋ยวน้องจะลืมโทรศัพท์ให้น้องกำ
ฟังกับฟังจะไปงานเนี่ย โทรศัพท์อย่าง
ซื้อเลขให้น้องกำ
โอ้ยหวยจะออกวันพุธก็จะซื้อละ
อ่ะ นี่เลขนี้
มีอย่างเลขอะอย่าง
เลขเนี้ย
ซื้อเลขนี้กะ
เจ้า
เลขแรกนี้ได้อยู่2 3 4 5 6เนี่ยบัดได้เจ้า
มันนี่หยัง
เจ้ามือป้นอ่านใน5ตัวเนี่ย
อันคืออย่างปี้
เลขเจ้ามือป้นอ่านป้นมารับแตงถ้าแตงเนี่ยถ้ามึงถูกป้นจะจ่ายเกิ่งเดียวอีล่า
จ่ายเกินเดียวหอมอ
เกิ่งเดียวกับป้นบอกมาแล้วเนี่ยเลขเนี่ยบัดได้พี่มันจะได้อย่างเด้อ
มันมีปัญหาอย่างเลขเนี่ย
ก็เลขมันดัง
ดังอี้
เลขมันดังเลขป้นเล่าป้นลือกัน
น้องยังไม่ได้ยินเสียงพี่
มันไปใจดังฟังกระดาษอีโอเดสอี70เฮ้ย
พี่สาว2,000อู้บ่ฮู้เรื่องกับเลขมันดังก็ฟังมันไม่ได้ยิน
เลขดังคือเลขเปิ้นมาห้าแตงเปิ้นเกงว่ามันจะออกเจ้ามือเปิ้นเกงกันเนี่ย
แล้วปีมีส่วนได้ส่วนเสียก่อนเนี่ย
ไม่ได้ว่าไปเลย
อย่ามาขึ้นเสียงสูง
อีนี่มึงว่ากู ได้เปอร์เซ็นต์น้อยเดียวนะมึงต้องเอากูไปเกี่ยวข้องเลยเนอะ
และซื้อได้ก่อเลขอันน่ะ
ซื้อได้แต่เจ้ามือเปิ้นจะจ่ายเกิ่งเดียวมึงจะซื้อก่อน
จ่ายเกิงเดียว
จ่ายเกิ่งเดียว
อันน้องซื้อเกิงเดียวพี่
มึงจะซื้อเกิ่งเดียวเกิ่งเดียวไอ้อย่างของมึงเนี่ยงง
เจ้า กับเปิ้นจ่ายเกิงเดียวน้องก็ซื้อเกิงเดียวนะกา
บ้า มึงซื้อเกิ่งเดียวแล้วกูจะเขียนไงครึ่งเดียวอี
กับครึ่งเดียวนะกา
เจ้ามือจ่ายเกิ่งเดียวมึงจะซื้อเกิ่งเดียวโอ้ยมึงอย่างใดแล้วเหลือเนี่ยโอเดสพารากูมีไหนเนี่ยกูเจ็บหัวเฮ้ย
พี่สาว ก็เปิ้นจ่ายเกิงเดียวก็จะซื้อเกิงเดียว
ก็นี่อย่าง ก็แม่นแล้วจ่ายเกิ่งเดียวแต่มึงซื้อเกิ่งเดียวนะกูบอกเข้าใจมึง
บ่ได้ถ้าเปิ้นจ่ายเต็มก็ซื้อเต็มอันนี้เปิ้นจ่ายเกิงเดียวน้องก็จะซื้อเกิงเดียว
กูบอกเข้าใจมึงอีเฮ้ย
ซื้อเกิงเดียว
มึงเข้าใจกูเจ็บหัว
เออน้องจะซื้อเกิงเดียว
ซื้อเกิ่งเดียวอย่างใดเนี่ย
น้องจะซื้อเกิงเดียว
กูจะไปแล้วบักเกิ่งเดียวเกิ่งเดียวแล้วเว้ยไปมึงจะไปซื้อที่ไหนก็ไปเถอะ
ซื้อให้น้องก่อนน้องจะซื้อเกิงเดียว
ก็มึงคิดเชื่อใจกูอยู่แกกูบอกแล้วว่าจะจ่ายเกิ่งเดียว
กระจายเกิงเดียวก็ซื้อเกิงเดียวพี่
กูบอกเข้าใจกับซื้อเกิ่งเดียวมึงยังมาซื้อมึงซื้อตัวตั้งแต่ก็ซื้อมึงยังมาเกิ่งเดียว
ถ้าจ่ายเต็มก็ซื้อเต็มแต่ถ้าจ่ายเกิงเดียวน้องจะเอาเกิงเดียวพี่
กูกำลังคาญอีเฮ้ย
พี่สาวเอาเกิงเดียว
โอ้โหเรื่องอีโอเดสอี70
พี่สั่งพันนะอู้บอกเรื่องน้องจะเอาเกิงเดียว
ใช่